ข่าวทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รับ ดี เอ็น เอ พ่อโจมาเต็มๆนะครับ ล่าสุดทุกคนทางด้านบอสโจเคลื่อนไหวถึงลูกสาวแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นสาวขึ้นไปทุกวันครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็พัฒนาตัวเองเนี่ยอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับ และปัจจุบันนี้ครับทุกคนเราจะได้เห็นว่าน้องเนี่ยดูแลวงแทนพ่อโจได้เลยนะครับ เมื่อพ่อโจมีธุระหรือว่าติดธุระครับ ลูกสาวคนนี้แหละครับทุกคนก็จะเป็นเสาหลักครับ แล้วก็ดูแลวงแทนพ่อโจได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าฝากผีฝากไข้ฝากฝังได้เป็นอย่างดีสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ในเรื่องของการเป็นผู้นำหรือว่าภาวะการเป็นผู้นำต่างๆของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เราจะได้เห็นว่าน้องเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นทุกวันครับทุกคนและปัจจุบันนี้ สิ่งที่เราไม่เคยเห็นก็ได้เห็น นั่นก็คือการมาจำหน่ายบัตรด้วยตัวเองนั่นเองใช่ไหมครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนได้โพสต์ถึงลูกสาว แล้วก็เขียนข้อความเอาไว้เนี่ยบอกว่าเป็นสาวแล้วลูกสาวพ่อใหญ่โจ คักแท้เพลินแบ้น้อยเอ๋ยนะครับ แล้วก็โพสต์รูปนี้ลงโซเชียลเลยนะครับ ท่ามกลางแฟนๆครับทุกคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็น ชื่นชมในความน่ารักของพ่อลูกคู่บุญนั่นเองนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจครับทุกคนอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะว่าเขามีฉายาว่าพ่อลูกคู่บุญนะครับ บุญนำพาจริงๆครับทุกคนเนาะให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเจอพ่อโจครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับถือว่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นหมอลำเรียกได้ว่ากระแสแรงแล้วก็อันดับหนึ่งจนมาถึงทุกวันนี้นะครับตั้งแต่มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก้าวเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ จุดเริ่มต้นของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าเกิดจากการให้โอกาสจากบอสโจโยมนินทร์ครับคุณพ่อคุณแม่พามาสมัครหลังฮ้านครับทุกคนก็ปรากฏว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวนั้น กลายเป็นกระแสแล้วก็กลายเป็นไวรัลจนทำให้ทุกวันนี้นะครับมีคนรู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปทั่วโลกนั่นเองนะครับทำไมบอสโจถึงโพสต์แบบนี้ครับทุกคนลูกสาวนี่คือเป็นสาวแล้ว ต้องบอกเลยครับทุกคนว่าปัจจุบันนี้นะครับเมื่อพ่อโจไม่ว่าง หรือว่าพ่อโจครับทุกคนไม่ได้มาที่วงนะครับ เราจะได้เห็นว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นอย่างดีเลย แทนพ่อโจครับทุกคนเห็นแบบนั้นเนี่ยต้องบอกว่าน้องดูทุกๆตำแหน่งนะทุกคนถ้าสังเกตดูดีๆนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนใครทำงานอะไรยังไงต่างๆ เท่าที่พวกเราได้เห็นเนาะทุกคนเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเสาหลักเนาะให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยครับนอกเหนือจากป๋าอำนาจนามวงศาแล้วพ่อนนท์แม่บีแล้วพ่อเอกแม่หน่อยแล้ว ก็จะมีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับทุกคนที่น่าเกรงขาม แล้วก็ต้องบอกว่าคนที่อยู่ในวงเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเกรงใจน้องนะทุกคนด้วยคำว่าลูกสาวของพ่อโจนั่นเองนะครับก็ถือว่าพ่อโจเนี่ยฝากฝังเอาไว้ได้จริงๆนะครับทุกคนก็ถือว่าได้รับ ดี เอ็น เอ จริงๆนะฮะอย่างที่บอกครับทุกคนว่าบอสโจยมนินทร์เนี่ยฝึกฝนให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะกล้าแสดงออก กล้าออกงานต่างๆ พาลูกสาวไปประชุมนั่งหัวโต๊ะกับพ่อโจครับทุกคน เพื่อที่จะให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยรู้จักเข้าสังคมนะครับ แล้วก็รู้จักการเป็นผู้นำนั่นเองครับ พาลูกสาวไป on tour ที่ประเทศญี่ปุ่นครับทุกคนเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจ เสริมสร้างทักษะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนในการเป็นผู้นำต่างๆ พวกเราเนี่ยก็จะได้เห็นมาโดยตลอดนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าบอสโจเนี่ยเขาปลูกฝังลูกสาวมาจนทุกวันนี้เราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าน้องมีความเป็นผู้นำเนี่ยสูงมากๆ กล้าตัดสินใจอะไรหลาย ๆ อย่างนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับ และตอนนี้อุ๋งอิ๋งก็ใกล้จะย่างเข้าสู่อายุ สิบเก้า ปีเต็มแล้วเนาะทุกคน เดือนกรกฎาคมนี้เห็นพ่อๆแม่ๆเนี่ยบอกว่าน้องก็จะครบ สิบเก้า ปีเต็มแล้วใช่ไหมครับ ก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วจริงๆเนาะ ทุกวันนี้ก็ถือได้ว่าน้องเนี่ยรู้จักดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็รวมถึงดูแลผู้อื่นภายในวงด้วยนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าถ้าทุกคนย้อนกลับไปปีแรกที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาเนาะ อันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นจับจูดเลยก็ว่าได้ครับทุกคนจับจูดให้น้องเนี่ยขึ้นมาโชว์บนเวที ซึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังไม่ได้มีโอกาสขึ้นเวทีใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ปรากฏว่าพ่อโจครับทุกคนเรียกเข้ามาอยู่ในวงนะครับ แล้วก็จัดโชว์ให้น้องเลย ตอนนั้นก็ถือว่าอุ๋งอิ๋งอ่ะ เจอดราม่าเยอะมากๆครับในเรื่องของการคนพาเดินลงมาจากเวที ตอนนั้นก็จะเป็นทางด้านแม่เวอร์ใช่ไหมครับที่โดนดราม่ากัน รวมถึงการใส่กระโปรงยาวอะไรต่างๆ แล้วก็แบบเจอดราม่ากัน จนทำให้ตอนนี้น้องนุ้งน้องมีภูมิคุ้มกันที่สูงมากๆเลยกับความคิดเห็นต่างๆ บนโลกโซเชียลนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้ว ปัจจุบันนะตอนนั้นครับอุ้มอิมเชื่อว่าบอสโจยมนีเนี่ยฝึกฝนให้กับลูกสาวนะทุกคนให้น้องเป็นคนเก่ง แล้วก็พัฒนาตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับจนตอนนี้กลายเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ทุกคนเนี่ยชื่นชมในความสามารถด้านหน้าเวทีนะครับแล้วก็ในการฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด แล้วก็มีการแกะเพลงใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังด้านหน้าเวทีเนี่ยได้ฟังอยู่ตลอดนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับทุกคนวันนี้ที่บอสโจยมนินทร์ครับได้ออกมาโพสต์ถึงลูกสาวนั่นเองครับก็เป็นความภูมิใจแหละเนาะทุกคนของพ่อโจเองแล้วก็ของซอนุชเองนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ทางด้านซอนุชครับทุกคนก็ได้มีการโพสต์ผ่านโซเชียลเช่นเดียวกันนะครับมีคนมาว่าจ้างเป็นที่เรียบร้อยปี หกเก้า เดือนพฤษภาคมนะครับอยู่ที่วัดศรีบัวบานบ้านต้องนะครับตำบลฝั่งแดงอำเภอธาตุพนมนะครับจังหวัดนครพนมนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าภาพเนี่ยก็เดินทางมาเซ็นสัญญาด้วยตัวเองเลยทีเดียวครับทุกคนก็ถือว่าปังมากๆนะครับแล้วก็โพสต์รูปลูกสาวลงด้วยความภูมิใจสำหรับทางด้านซอนุชนั่นเองนะครับวันนี้ก็นำเรื่องราวดีๆมาฝากครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่พ่อโจได้มีการโพสต์ถึงลูกสาวเนาะแล้วก็เมื่อคืนนี้ทุกคนก็คงจะได้เห็นบรรยากาศเดิมๆนะครับที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาขอพรพ่อโจก่อนขึ้นเวทีนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักแล้วพ่อโจเนี่ยก็ชื่นชมชุดใหม่ของลูกสาว จากทีมงานบ้านฮักที่ได้ตัดมาให้น้องถึงหลังเวทีเลยเมื่อวานนี้ จากบ้านฮักเด็กหญิงอุ๋งอิ๋งใช่ไหมครับทุกคนก็ถือว่าปรากฏตัวในชุดสีม่วงสง่างามโอ้โหทำเอาผู้หลักผู้ใหญ่ที่จังหวัดสกลนครนะครับทุกคนก็ต้องเข้ามาขอถ่ายรูปเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านท่านนายกทางด้านท่านสสนะครับรวมถึงคนด้านหน้าเวทีที่เข้ามาชมอย่างถล่มทลายนะครับเห็นบอกว่าร้านแตกด้วยครับทุกคนสำหรับเมื่อคืนนี้แต่คนแน่นจริงๆนะก็ต้องบอกเลยว่านานๆทีน้องจะไปสกลนครใช่ไหมครับแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็รู้ว่าเฮ้ยเจ้าภาพท่านเนี้ยจ้างเพราะว่าบนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไว้ แล้วก็เหมือนกับตัวเองเนี่ยเข้ารับการผ่าตัดก็เลยแบบประสบผลสำเร็จในการผ่าตัดนะครับ ก็เลยได้ได้มีการว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็จ้างต่อไปอีก สาม คิวงานยาวๆเลยทีเดียวครับทุกคน ห้า หก เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปเลยครับ เห็นไหมครับ ได้ใจพ่อพ่อแม่แม่ไปเต็มๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าอุ๊ยไม่มีเหตุผลเลยที่จะไม่จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะว่าคนเข้ามาดูแบบถล่มทลายจริงๆสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับที่บ้านช้างมิ่งตำบลช้างเนาะทุกคนพนัสนิคมจังหวัดสกลนคร ก็ถือว่าการตอบรับดีมากๆเลยครับทุกคนแล้วก็โอ้โห เราเนี่ยเห็นเสื่อมาปูไว้ตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยยังไงคนก็มาแน่นแน่นอน แต่พอเห็นคนแบบหลั่งไหลเข้ามาเมื่อคืนนี้ก็เลยรู้สึกว่าก็เป็นปรากฏการณ์สร้างปรากฏการณ์สร้างตำนานที่จังหวัดสกลนครอีกแล้วสำหรับเมื่อวานนี้นะครับทุกคนก็วันนี้ เป็นความภูมิใจของพ่อโจแหละครับทุกคนที่ได้มีการออกมาโพสต์ถึงลูกสาวขนาดนี้เนาะเป็นสาวแล้วจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยก็แล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิมข่าวกระแสนะคะ